กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องจุติราชันทำลายล้างนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เพจแครอทแปลมังงะนะครับ พลังชีวิตของท่านต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายป้องกันตัว ล็อกเลือด ทำงานอัตโนมัติ ล็อกเลือด ทำงานแล้วสินะ ได้เวลาตัดสินแพ้ชนะแล้วสินะ ระเบิด กระสุนมังกรเพลิง นั่นมันอะไร เวทมนต์งั้นเหรอ ฮึ มันน่ะไม่มีประโยชน์หรอกน่า ถ้าฉันน่ะนะจะตายเพราะพลังโจมตีแบบนี้จริงๆแล้วก็ ฉันน่ะจะเลเวลสี่สิบห้าได้ยังไงกันเหรอวะ พอได้แล้วเยี่ยโห รีบหนีไปซะ เดี๋ยวนายก็ตายจริงๆหรอก หนี ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันน่ะหนีไปไม่ได้หรอกนะ อีกอย่าง ฉันน่ะนะจะไม่แพ้สักหน่อย ของจริงนะต่อจากนี้ต่างหากล่ะ เพลิงไหม้นรก ห่วยแตกสิ้นดี แกน่ะทำได้แค่นี้งั้นหรือไงฮะ นี่น่ะเหรอ ท่าไม้ตายของแกน่ะ มี damage แค่นี้ แกกำลังเล่นตลกกับฉันอยู่งั้นเหรอ หมดเวลาล้อเล่นแล้ว ไปตายซะไอเด็กเวร ดาบสุดท้ายฉันจะฟันแกให้กลายเป็นผุยผงไปเลย งั้นเหรอ นะ นี่มัน ปืนนรกของบิ๊กกันนี่นะ ไม่สิ มันถูกดัดแปลงมาแล้ว อย่าบอกนะว่า นี่แกเป็นคนฆ่าบิ๊กกันรองหัวหน้าของฉันอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกน่า เรื่องเล็กๆแค่นี้ทำไมต้องตกใจถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ชื่อปืนนรกแล้ว ชื่อของมันก็คือ ปืนแห่งความน่าสมเพชยังไงล่ะ ปืนแห่งความน่าสมเพชเลเวล สี่สิบ ใช้งานได้ เป็นปืนประเภทแรงไฟระดับสูง ความสามารถติดตามศัตรูกระสุนไม่มีวันจำกัด นานหนึ่งนาที เวลา cooldown สามชั่วโมง นายน่ะยังบอกว่าฉันอ่อนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ แล้วปืนใหญ่ที่ถูกดัดแปลงกระบอกนี้น่ะจะพอเปลี่ยนความคิดของนายได้หรือเปล่าล่ะ อิโล่พลังของฉันแตก เป็นไปได้ยังไงกัน โถ่เว้ย เมื่อก่อนตอนที่เรา พี เค กัน ปืนนรกของมันก็ชนะฉันได้ตลอด มันทั้งยิงเร็ว ยิงแรง และที่สำคัญมีกระสุนไม่จำกัดนี่สิ ไอหมอนี่ยังจะดัดแปลงให้กระสุนติดตามศัตรูได้อีก น่ารำคาญชะมัดเลยแฮะ ฉันจะมัวหลบอย่างเดียวไม่ได้แล้วสิ ไม่ว่าอย่างไงฉันจะต้องทำลายปืนนั่นเสียก่อน แล้วค่อยฆ่าไอเวรนั่นมันก็ยังไม่สาย ปืนของแกน่ะทำให้ฉันตกใจนะ แต่ว่า แกน่ะดัดแปลงให้ปืนที่มีความยืดหยุ่นสูง กลายเป็นปืนโง่ๆที่เคลื่อนย้ายลำบาก น่าเสียดายปืนกระบอกนี้จริงๆเลยสินะ ยังไงซะถ้าแกตายไป มันจะต้องเป็นของฉัน เพราะงั้นแกตายไปซะ ผิดแล้วล่ะที่ฉันวางไว้แบบนั้น เป็นเพราะว่าฉันต้องการล่อนายเข้ามายังไงล่ะ และของจริงน่ะมันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ ว่ายังไงนะ เฮ้ย นี่แกยังไม่ได้ ดาบพิษที่ถูกดัดแปลงมีโอกาสฆ่าศัตรูได้ภายในการโจมตีครั้งเดียวหากศัตรูมีปริมาณเลือดที่ต่ำจำนวนการใช้เหลือเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น น้อยแม่งเอ้ยนี่แกลอบทำร้ายฉันอย่างนั้นเหรอ <coughs> ถึงจะเป็นการลอบทำร้ายแต่ก็ไม่น่าทำ damage ได้มากขนาดนี้เลยนี่นาเพราะความต่างของเลเวลยังไงล่ะไม่สิเป็นเพราะว่าดาบเล่มนั้นอย่างนั้นเหรอดาบเล่มนั้นจะต้องมีความสามารถพิเศษอะไรแน่ๆนะนี่มัน เกราะป้องกันของฉันกำลังทำงานอย่างนั้นเหรอแสดงว่าดาบเล่มนั้นสามารถฆ่าฉันได้โดยการโจมตีครั้งเดียวอย่างนั้นเหรอ เกราะป้องกันเลเวลห้าสิบสามารถป้องกันการโจมตีถึงชีวิตและฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนครั้งที่เหลือศูนย์ครั้งแม่งเอ้ยฉันอุตส่าห์ใช้เงินมากมายเพื่อซื้อเกราะป้องกันมาเชียวนะ เด็กกระโปรงอย่างแกกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้กับฉันไอเด็กเวร ยังไม่น่ามาพูดแบบนั้นอีกงั้นเหรอการล็อกเลือดของฉันมันก็ถูกใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอมันก็เป็นเลือดเนื้อของฉันเหมือนกันนะเว้ย โล่ป้องกันไอหมอนี่มัน cooldown ไว้ขนาดนี้เชียวเหรอโปรดระวัง skill ไม้ตายการล็อกเลือดกำลังจะหมดในอีกห้าวินาที เอ็ม ดี โถ่เว้ยทั้งๆที่ฉันถ้าหากว่ายืมพลังขององค์กรหวงเจิ้งแล้วล่ะก็ฉันจะสามารถหาเงินก้อนโตได้ไม่คิดเลยว่าจะมีเด็กเปรตอย่างแกโผล่มาขาดทุนย่อยยับไปหมดแล้ว ถ้าฉันฆ่าแกกับมั่วเขอเอ๋ยได้เมื่อไหร่ละก็ฉันจะต้องเรียกเงินเพิ่มเป็นสองเท่า ถ้าไม้ตายล็อกเลือดหยุดทำงานกรุณาฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย ฉันน่ะผิดเองที่ประมาทเกินไปไอเด็กน่ารำคาญเอ้ยก็คงต้องเอาจริงซะแล้วล่ะนะเพื่อความปลอดภัยของฉันเองด้วยนะ ไปตายให้หมดเลยไปพวกแกน่ะทุกคนเลย เลือดอัคคีสามารถใช้งานเกาะอัคคีและแปลงร่างเพิ่มความสามารถในการต่อสู้นานห้านาทีหลังจากใช้งานจะเข้าสู่สถานะอ่อนแอสามสิบวันจำนวนครั้งคงเหลือศูนย์ครั้ง นี่เนี่ยเหรอความแตกต่างระหว่างเลเวลสูงกับเลเวลต่ำนะ นอกจากจะมีประสบการณ์ที่สูงในการต่อสู้แล้วยังมีไอเทมหายากมากมายที่เราไม่เคยพบเคยเห็นอีกด้วยถ้าประมาทแม้แต่นิดเดียวก็อาจตายได้เลยพ่ายแพ้ย่อยยับเลยสินะ เจ้าเสือดำนั่นมันมีไอเทมน่ากลัวมากมายขนาดนี้เชียวงั้นหรอคงจะฝ่า dungeon มาไม่น้อยเลยสินะน่าเสียดายจริงๆทั้งที่เป็นคนเก่งแท้ๆเลยนะ ฉันน่าจะต้องผ่า dungeon มาถึงห้าสิบหกครั้งเพื่อ drop ไอเทมชิ้นนี้เชียวนะไม่คิดเลยว่าฉันจะต้องใช้มันกับเจ้าเด็กกระโปรงอย่างแกนี่ ยังมีไอเทมอะไรก็ออกมาให้หมดพวกเราจะมาตัดสินแพ้ชนะกัน